ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการขอได้รักพระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจชีวิตอัศจรรย์ค่ะ เพจนี้นะคะจะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะคะ เราจะมาดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข มีสันติสุขในความรักของพระเจ้ากันค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดแชร์ กดเชิญแบ่งปันให้เพื่อนให้คนที่คุณรักนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันค่ะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ใน พระ องค์
สรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าอาเมนนะคะ วันนี้นะคะ เราทุกคนนะคะกำลังอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่าลูกพระเจ้าจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะคะ วันนี้เราดำเนินมาถึงวันที่ สิบสาม นะคะ เป็น day ที่ สิบสาม แล้ว ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สามารถเข้าไปฟังย้อนหลังไปเรียนรู้พระคำของพระเจ้าย้อนหลังได้ตั้งแต่ day หนึ่งนะคะ ในเพจเพจนี้เลยนะคะ เพจชื่อชีวิตอัศจรรย์นะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเป็นผู้เชื่อใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามารู้จักนะคะกับพระเจ้า เข้ามาฟังพระคำของพระเจ้านะคะ ก็สามารถจะเข้าไปนะคะ เริ่มต้นนะคะ เรียนรู้นะ เกี่ยวกับพระเจ้าได้ทั้งหมดนะคะ ในซีรีส์ที่อิฟปักหมุดนะคะ ไว้ในเพจเพจนี้นะคะ ชื่อว่าซีรีส์ชีวิตอัศจรรย์ในความรักของพระเจ้านะคะ ในซีรีส์ซีรีส์นั้นนะคะ จะมีทั้งหมด แปด ไลฟ์นะคะ แปด วันนะคะ ให้พี่น้องทุกคนนะคะ ได้เข้าไปเริ่มต้นเรียนรู้ตั้งแต่ว่าโลกนี้สร้างมาได้ยังไง พระเจ้าสร้างโลกนี้มาได้ยังไง พระเจ้าสร้างทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตได้ยังไง รวมทั้งชีวิตของมนุษย์ด้วย แล้ววันนี้นะคะ เราทุกคนจะได้รับความรอดหรือพ้นจากบาปนะคะ ได้เข้าไป ได้กลับไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้ากับพระบิดาของเราได้ยังไง และจะดำเนินชีวิตยังไงให้มีความสุข ให้มีสันติสุขนะคะ ในขณะที่เรากำลังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แล้วเราจะแบ่งปันพระพรนะคะ แบ่งปันพระคำของพระเจ้าได้ยังไง แล้วก็เข้าไปเรียนรู้นะคะ เราจะรู้เรื่องราวทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับพระเจ้า เกี่ยวกับพระเยซูนะคะ พระบิดาของเราทุกคนเนาะ กษัตริย์ของจักรวาลผู้สร้างชีวิตของเราทุกคนนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราทุกคนคือลูกของพระเจ้า เราทุกคนคือลูกของกษัตริย์ของจักรวาล ดังนั้นนะคะ พระเจ้าย่อมต้องการให้ลูกของพระเจ้านะคะ ทุกคนนะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ จึงเกิดซีรีส์นี้ขึ้นมานะคะ ชื่อว่าลูกพระเจ้าจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้ววันนี้เป็น day ที่ สิบสาม แล้วนะคะ หัวข้อไลฟ์ในวันนี้นะคะ ชื่อหัวข้อว่าอนุญาตตัวเองนะคะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น อนุญาตตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้อิฟเชื่อว่าพวกเราทุกคนนะ พี่น้องทุกคนในไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนย่อมต้องอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราทุกคนถึงเข้ามาฟังใช่ไหม แล้ววันนี้เราทุกคนไม่ใช่แค่อยากให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเดียว เราย่อมต้องการให้คนที่เรารักครอบครัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกันกับเรา และพร้อมๆกันกับเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้เรากำลังจะมาเรียนรู้นะคะ พระคำของพระเจ้า และพระคำของพระเจ้านี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกคนนะ ที่เป็นลูกพระเจ้าที่เป็นมนุษย์ทุกคนนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้เพราะวันนี้ผู้ให้ชีวิตเราคือพระเจ้าย่อมต้องรู้ว่าเราจะต้องสมควรที่จะใช้ชีวิตยังไง ผู้ให้ชีวิตย่อมต้องรู้วิธีและวิถีการในการใช้ชีวิตนะคะ ของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็เป็นลูกของพระเจ้าเรียนรู้พระคำคำสอนของพระเจ้า เราจะไม่เดินทางผิด เราจะเดินทางถูกในชีวิตเรา คือดำเนินชีวิตนะคะ ด้วยการเดินตามพระคำพระวจนะของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้นะคะ ใครเพิ่งเข้ามาเป็นลูกพระเจ้านะคะ หนุนใจให้พี่น้องทุกคนนะคะ ไปหาพระคัมภีร์ไบเบิลมาอ่าน หรือใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ สามารถจะดาวน์โหลดแอปพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ มาศึกษาได้เช่นเดียวกันเนาะ โอเคไหมคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เริ่มต้น คำสอนนะคะในไลฟ์ไลฟ์นี้ที่ชื่อไลฟ์ว่าอนุญาตตัวเองนะคะอนุญาตตัวเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคำถามสำคัญนะคะที่จะมาถึงพี่น้องทุกคนในวันนี้นะคะก็คือว่าเราทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเราอนุญาตตัวเราเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือยังคะ อืม หลายครั้งที่เราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ตัวเราเองกลับเป็นคนที่ยังไม่อนุญาตให้ตัวเราเองมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ หลายครั้งค่ะที่เราใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแบบเดิมๆบางทีชีวิตแบบเดิมๆของเรานะคะก็คือการ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันมีความคิดความเชื่อแบบเดิมมันเท่ากับตัวเราเองยังไม่ได้อนุญาตให้ตัวเราเองเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นหากเรายังคิดแบบเดิมเชื่อแบบเดิมพูดแบบเดิมทำแบบเดิมแต่เราต้องการผลลัพธ์ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเราต้องการชีวิตที่เปลี่ยนไปแบบนั้นพี่น้องทุกคนลองคิดดูซิว่ามันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ไหมคะหากเราคิดแบบเดิมหากเราเชื่อแบบเดิมแต่เราต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตเราหากเรายังทำอะไรเดิมๆหากเรายัง ดำเนินชีวิตแบบเดิมๆเนี่ยแต่เราต้องการผลลัพธ์ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราทุกคนรู้ดีอยู่แก่จิตวิญญาณของเราเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้ผลลัพธ์ชีวิตใหม่ๆไม่มีทางเลยนะคะถ้าเกิดเรานะคะไม่อนุญาตตัวเราเองให้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเราเองหากเราไม่อนุญาตตัวเราเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้มันก็ยากมากเลยที่เราจะสามารถเกิดผลในชีวิตของเราและเป็นผลที่เราต้องการเป็นผลดีในชีวิตของเราที่เราต้องการเนี่ย วันนี้หากเราอยากจะเกิดผลดีในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินนะคะหรือว่าการงานสุขภาพความรักความสัมพันธ์ความสำเร็จหรือความสุขสันติสุขในชีวิตของเรา วันนี้เราจงอนุญาตตัวเราเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นก่อนค่ะเพราะวันนี้ชีวิตของเรามันคือชีวิตของเราเราคือคนที่จะอยู่กับตัวเรานะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพระเจ้าอยู่กับเราเคียงข้างเราเสมอและพระเจ้านะคะได้บอกกับเราไว้ว่าจงเกิดผล อีจะอ่านข้อพระคัมภีร์นะคะให้พี่น้องทุกคนนะคะได้รู้นะคะว่าวันนี้พระเจ้าปรารถนาให้เราทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตนะคะแต่วันนี้เมื่อพระเจ้าบอกว่าเราจงเกิดผล แต่วันนี้หากเราไม่อนุญาตตัวเราเองให้เกิดผลหากเราไม่อนุญาตให้ตัวเราเองเปลี่ยนแปลงตัวเราเองหากเราไม่อนุญาตให้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนแปลงไปวันนี้มันก็ยากที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการมันจะเกิดขึ้นในข้อพระคัมภีร์นะคะยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สี่นะคะยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สี่นะคะพระเจ้าได้บอกว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน กิ่งจะออกผลเองไม่ได้นอกจากติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้นอกจากท่านจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น วันนี้พระเจ้าคือทางออก พระเจ้าคือคำตอบ พระเจ้าคือแหล่งพลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ของพวกเราทุกคน วันนี้เราทุกคนคือกิ่งก้าน วันนี้ทุกคนคือแขนง และพระเจ้าคือลำต้น พระเจ้าคือแกนกลาง คือพลังงานแห่งชีวิต คือผู้ให้ชีวิตของทุกสรรพสิ่ง วันนี้หากเราเอาตัวเองหลุดออกไปจากลำต้น หากเราเอาตัวเองออกห่างและออกจากความเชื่อในพระเจ้า หากวันนี้เราบอกว่าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า เราไม่เชื่อหรอกว่าพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริง เราไม่เชื่อหรอกว่าพระคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ เราไม่เชื่อหรอกว่าพระเยซูมีจริง เราไม่เชื่อหรอกว่าเราคือลูกของพระเจ้า เราไม่เชื่อหรอกว่าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง หรือทุกเป็นผู้สร้างชีวิตมนุษย์ หรือผู้สร้างโลก หรือผู้สร้างจักรวาล หรือผู้สร้างฟ้าสวรรค์ เราไม่เชื่อหรอกโลกใบนี้มันเกิดขึ้นเองได้สรรพสิ่งที่มีชีวิตเราเนี่ยก็เกิดจากพ่อแม่เรา พ่อแม่เราก็เกิดเองได้ เกิดจากปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายก็เกิดจากปู่ย่าตาทวด ซึ่งปู่ย่าตาทวดสืบไปสืบไปก็คงเกิดขึ้นมาเองได้ สมมติเราไม่เชื่อนะคะ วันนี้ก็เท่ากับเรากำลังเอาตัวเรานะคะ เอาจิตวิญญาณของเราออกห่างจากแหล่งพลังงานชีวิตของมนุษย์ มันแปลว่าอะไรคะ ขนาดกิ่งนะคะของต้นไม้ แขนงของต้นไม้ วันนี้หลุดออกไปนะ แล้วถูกหักปุ๊บ กิ่งถูกหักออกไปจากลำต้นแน่นอนเราทุกคนรู้ค่ะว่ากิ่งไม้นั้นกำลังมุ่งหน้าสู่ความตาย มันกำลังมุ่งหน้าสู่ความแห้งเหี่ยว มันต้องเดสมอลเล่ มันต้องตายสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน เราหักกิ่งออกมาวางไว้บนโต๊ะปุ๊บนะคะ วันเวลาผ่านไปมันไม่ตายวันนี้ พรุ่งนี้มันก็ใกล้ตายแล้ว อีกสามวันมันยิ่งใกล้ตายมากขึ้น เจ็ดวันนะคะ มันซีแหง่แก่มันตายแน่นอน แต่เราค่ะ เราทุกคนค่ะ อาจจะไม่ได้ตายแบบ physical คือไม่ได้ตายฝ่ายร่างกาย เรายังมีชีวิตอยู่แต่แน่นอนสักวันเราทุกคนต้องตาย แต่วันนี้ค่ะสิ่งที่มันไม่ตายค่ะ ก็คือจิตวิญญาณของเราค่ะ จิตวิญญาณของเรา มันจะไม่ได้แตกดับ ไม่ได้สลายไปไหนค่ะ จิตวิญญาณของเราจะยังคงอยู่ แม้ว่าร่างกายของเราหรือเนื้อหนังของเราจะตายไปแล้ว ดังนั้นค่ะ บางคนนะคะ ใช้ จิตวิญญาณจะเรียกว่าไม่ตายก็ไม่ได้ บางคนนะคะ ใช้ชีวิตแบบเหมือนกับว่ามีแต่ร่างกายแต่จิตวิญญาณตายไปตั้งนานแล้ว คือใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขเลย มีความทุกข์ทุกวัน หน้าตาหมองคล้ำทุกวัน ซีดเซียวทุกวัน เครียดทุกวัน เหนื่อยทุกวัน ท้อทุกวัน มีความทุกข์ มีความเศร้าหมดหวังสิ้นหวังทุกวัน นั่นคือจิตวิญญาณของเราอ่ะ มันตายไปแล้ว แล้วมันตายได้ยังไงล่ะ มันตายเพราะว่าเราค่ะ คือกิ่งนั้นที่ถูกหักและออกห่างจากแหล่งพลังงานชีวิต คือเราออกห่างจากความเชื่อหรือการเชื่อฟังพระเจ้าค่ะ ดังนั้นวันนี้หากเราอยากจะกลับค่ะมามีชีวิต อยากจะกลับมามีชีวา อยากจะฟื้นคืนจิตวิญญาณของเราค่ะ ให้เรากลับมามีพลังใหม่ ให้เรากลับมามีความหวังใหม่ ให้เรากลับมามีความเชื่อใหม่ ให้เรากลับมามีสันติสุขในชีวิต และมีความรักตัวเราเองอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เราทำได้คือคือเราเอากิ่งของเรานะคะ กลับมาทาบกิ่งค่ะ กับแหล่งพลังงานชีวิต ก็คือพระคำของพระเจ้า ก็คือพระบิดาของเรา คือความเชื่อในพระเจ้าของเรานั่นเอง ดังนั้นว่าวันนี้พระเจ้าได้บอกเราไว้ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สี่ค่ะว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเมื่อเราเข้าสนิทอยู่กับพระเจ้านะคะพระเจ้าบอกว่าเราก็จะเข้าสนิทอยู่ในท่าน เราสนิทกับพระเจ้าพระเจ้าก็จะสนิทอยู่กับเรากิ่งจะออกผลเองไม่ได้ต้องติดอยู่กับเถาดังนั้นท่านทั้งหลายจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่กับในเราดังนั้นในประโยคนี้นะคะกำลังบอกในตัวเองว่าหากเราเข้าสนิทอยู่ในพระเจ้าชีวิตของเราจะเกิดผล อาเมนค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ เมื่อพี่น้องทุกคนนะคะฟังไลฟ์ของอีฟฟังพระคำของพระเจ้าและพี่น้องทุกคนฟังเสร็จปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามันอยากจะให้เกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องทุกคนนะคะพี่น้องทุกคนพิมพ์อาเมนมาเลยค่ะการอาเมนคือการตอบรับคือการเห็นด้วยคือการรับเอาคือการรีบบอกว่าคือการรีบดูดออกมาเลยอะคือสิ่งที่อีฟพูดนะคะว่าโอ้วันนี้เราจะเกิดผลแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเกิดผลนะให้เราบอกว่าอาเมนเท่ากับว่าฉันรับ ฉันยอมรับฉันเห็นด้วยฉันอนุญาตนะคะดังนั้นนะคะทุกๆไลฟ์ต่อจากนี้หากพี่น้องทุกคนนะคะแบบว่าอยากจะให้สิ่งที่อีฟพูดนะคะพระคำของพระเจ้าที่พูดผ่านปากอีฟนะมันเกิดผลในชีวิตของพี่น้องทุกคนเลยนะคะก็ให้พิมพ์คำว่าอาเมนมานะคะเพราะว่าการอาเมนมันคือการที่เราแบบ รับมันเอามา ในจิตวิญญาณของเราแล้วมันคือการที่เราอนุญาตนะคะดังนั้นนะคะวันนี้อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะหากเราอยากจะเกิดผลในชีวิตนะคะเราต้องเข้าสนิทอยู่กับพระเจ้าซึ่งเราจะสนิทกับพระเจ้าได้ยังไงก็คือการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านั่นเองวันนี้เราทุกคนนะคะกำลังเข้ามาอยู่ในไลฟ์นี้คือเรากำลังเรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันเท่ากับพี่น้องทุกคนนะคะกำลังเข้าสนิทอยู่กับพระบิดาแล้วขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าดังนั้นนะคะวันนี้พระเจ้ากำลังบอกเลยค่ะว่าหากเราทุกคนนะคะสนิทอยู่กับพระเจ้าเรียนรู้พระคำของพระเจ้าชีวิตของเราจะเกิดผลแน่นอนอ่ะแล้ววันนี้เราจะไม่รีบได้ยังไงถูกไหมคะเราก็ต้องรีบนะคะที่จะเพื่อเราจะได้เกิดผลเรารีบเข้ามาสนิทอยู่กับพระเจ้าเข้ามาเรียนรู้พระคำของพระเจ้านะคะแล้วก็ในมัทธิวนะคะบทที่สามข้อที่แปด มัทธิวบทที่สามข้อที่แปดนะคะ พระเจ้าได้บอกว่าจงเกิดผลให้สมกับที่กลับใจใหม่โอ้โห ทรงพลังมากค่ะทุกคนจงเกิดผลให้สมกับที่กลับใจใหม่ลองคิดว่าพระเจ้ามาอยู่ตรงหน้าคุณ มีพระสุรเสียงของพระองค์มาบอกคุณว่าจงเกิดผลให้สมกับที่กลับใจใหม่ นี่คือพระเจ้าสั่งให้ชีวิตของเราทุกคนเกิดผลหากเรากลับใจแล้วการที่เรากลับใจคืออะไรคะคือการสารภาพบาปคือการ ปฏิเสธการไม่เชื่อฟังพระเจ้าทั้งปวงแล้วรีบรับพระคำของพระเจ้ามาแล้วก็กลับมาเชื่อฟังพระเจ้าการที่มนุษย์เรานะคะ เคยมีบาปมันเกิดจากการที่เรานะคะไม่เชื่อฟังพระเจ้าเหมือนกับอาดัมเอวาเนาะมนุษย์คู่แรกของโลกนะคะที่ตกอยู่ในความบาปเนื่องจากว่าไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เชื่อพระคำพระเจ้านะคะแล้วก็ไปเชื่อฟังคำโกหกคำล่อลวงของงูหรือว่ามารซาตานที่ล่อลวงให้กินผลของต้นรู้ดีรู้ชั่วนะคะคือเท่ากับการที่ไม่เชื่อผู้สร้างแห่งชีวิตจึงทำให้เขาเสียชีวิตและทำให้ทุกวันนี้นะคะมนุษย์นะคะได้รับมรดกแห่งความตายจากมนุษย์คู่แรกของโลกก็คืออาดัมเอวาดังนั้นนะคะวันนี้นะคะพระเจ้าบอกไว้ว่าในมัทธิวบทที่สามข้อที่แปดว่าจงเกิดผลให้สมกับที่กลับใจใหม่ดังนั้นถ้าวันนี้นะคะเราทุกคนกลับใจใหม่คือกลับมาเชื่อพระคำของพระเจ้ากลับมาเชื่อ ฟังพระเจ้าวันนี้พี่น้องทุกคนจะเกิดผลอย่างแน่นอนและให้เราทุกคนนะคะลองคิดตามนะคะนี่คือคำสั่งถ้านี่คือคำสั่งให้ชีวิตของเราดีขึ้นหากคุณต้องการจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วพระเจ้านะสั่งคุณโอ้โหฟังแล้วแบบอีฟังแล้วขนลุกอะตื่นตื่นเต้นอะลองคิดว่าพระเจ้ามายืนตรงหน้าเราอะค่ะหลับตาแล้วพระเจ้าบอกว่าจงเกิดผลถามว่าวันนี้พระเจ้ามาบอกเราว่าจงเกิดผล ผลคืออะไรคะ พี่น้องทุกคนก็คิดว่าผลคืออะไรสมมติวันนี้เราต้องการจะ มีผลลัพธ์ชีวิตที่ดีเนี่ยในด้านไหนก็ตามแล้วพระเจ้ามามาบันดาลค่ะมาเทพรมาเสกกับคุณเลยว่าจงเกิดผล เราทุกคนรู้ค่ะว่าเมื่อพระเจ้าตรัสอะไรสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นถูกไหมขนาดพระเจ้านะคะตรัสว่าจงเกิดความสว่างเป็นไงคะความสว่างก็เกิดขึ้นพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดพืชพันธุ์แล้วก็สรรพสิ่งที่มีชีวิตมีสัตว์เลื้อยคลานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นพระเจ้าสั่งว่าขอให้เกิดภาคพื้นแยกระหว่างฟ้ากับน้ำก็เกิดขึ้นถูกไหมแล้ววันนี้พระเจ้าตรัสสั่งว่า จงเกิดผลกับชีวิตของคุณทุกคนถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหมมันย่อมเกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอนค่ะมันย่อมเกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพี่น้องทุกคนฟังแล้วอยากให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตทุกคนทำยังไงคะพิมพ์อาเมนมาค่ะ อาเมนค่ะอาเมนหนักๆเลยนะคะคือวันนี้เราทุกคนอยากจะเกิดผลในชีวิตของเราใช่ไหมแล้วนะคะวันนี้วันนี้เราบอกว่าเราอยากจะเกิดผลน่ะ พระเจ้าสั่งและพระเจ้าตรัสแล้วว่าจงเกิดผลดังนั้นวันนี้เราทุกคนนะคะ หากเราเชื่อฟัง หากเรากลับใจใหม่ก็คือเราเชื่อฟังพระเจ้าชีวิตของเราเกิดผลอย่างแน่นอนค่ะหากเราเข้าสนิทอยู่กับพระเจ้าแต่เอ๊ะแล้วทำไมล่ะทำไมชีวิตของมนุษย์หรือชีวิตของใครหลายคนที่เขา ยังไม่ได้มารับเชื่อพระเจ้าหรือเขาเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้ามีจริงแต่ทำไมยังไม่เกิดผลสักทีทำไมคำอธิษฐานของเขายังไม่เกิดขึ้น ย้อนกลับไปค่ะในข้อพระคัมภีร์บทยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสี่เลยค่ะ บทที่สิบห้าข้อที่สี่เมื่อสักครู่นี้คำถามก็คือว่า เขาอยากให้ชีวิตของเขาเกิดผลวันนี้เขาเข้าสนิทอยู่ในพระเจ้าหรือยังเขาเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าหรือยังเขาดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าหรือยังหรือวันนี้เขากลับใจใหม่หรือยังเขาสารภาพบาปหรือยังเขาเลิกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือยังนั่นแหละค่ะวันนี้เราทุกคนอยากจะเกิดผล อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้เราอนุญาตตัวเองแล้วหรือยัง ที่จะให้ชีวิตของเราดีขึ้น เราอนุญาตตัวเองให้เราเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าของเราได้หรือยัง เชื่อและไว้วางใจพระบิดาของเราหรือยังหลายครั้งเราอธิษฐานเราขอให้ชีวิตของเราดีขึ้นเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะแต่เราไม่ได้อนุญาตตัวเราเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็คือการที่เราไม่อนุญาตตัวเราเองให้เชื่อวางใจในพระเจ้านั่นเอง วันนี้พระเจ้าจะสามารถเทพระพรและดลบันดาลทุกสิ่ง ที่มันเหมาะสมคู่ควรและที่ดีสำหรับเราให้มันเกิดขึ้นได้แต่คำถามคือวันนี้เราอนุญาตตัวเราเองให้เชื่อฟังให้วางใจในพระองค์หรือยังหลายครั้งเราสามารถจะตอบตัวเราเองได้ค่ะว่า ยัง เรายังไม่ได้เชื่อเรายังไม่ได้วางใจในพระองค์เรายังเราจะดูได้ยังไงว่าเรายังไม่เชื่อแล้วเรายังไม่วางใจก็คือเรากลับมาดูซิว่าเรายังมีความกังวลอยู่ไหมเรายังมีความทุกข์อยู่ไหมเรายังมีความเครียดอยู่ไหมเรายังพยายามดิ้นรนหาทางออกด้วยกำลังของตัวเราเองอยู่ไหมวันนี้เราฟังเสียงนำทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวเราหรือยังวันนี้เรามีความเชื่อมากพอที่จะเอาชนะความกลัว ในหัวใจของเราได้แล้วหรือยังเรายังดำเนินชีวิตในแต่ละด้านของเราที่เราบอกว่าเราอยากให้มันดีขึ้นเนี่ยวันนี้เราดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อแล้วหรือยังหรือเราดำเนินชีวิตอยู่ในความกลัวอยู่ เช่นถ้าคุณอยากจะให้การงานการเงินดีขึ้นวันนี้คุณกลัวว่าคุณจะไม่มีเงินอยู่หรือเปล่า หรือคุณอยากจะสุขภาพดีขึ้นวันนี้หรือคุณอยากให้คนที่คุณรักมีสุขภาพดีขึ้นวันนี้เรามีความเชื่อหรือเปล่าว่า พระเจ้าจะรักษาเราได้หรือรักษาคนที่เรารักได้วันนี้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าหรือยังหรือวันนี้เรายังจะมีความกลัวอยู่ว่ามันไม่มีทางหรอกที่จะดีขึ้นได้หรือเราอยากให้ความสัมพันธ์ในชีวิตเราดีขึ้นเราอยากจะพบรักแท้แต่วันนี้เราบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เราไม่เชื่อเราไม่เชื่อว่าความรักมีจริงเราไม่เชื่อว่าพระเจ้ารักเราหรือเปล่าดังนั้นนะคะวันนี้ พระเจ้าตรัสสั่งอะไรในชีวิตเราตรัสสั่งให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น และบอกว่าเราจึงเกิดผล เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้สิ่งที่ทำให้มนุษย์ค่ะยังอยู่ห่างระหว่างผลลัพธ์ที่เขาต้องการ มันเป็นเพราะว่า มนุษย์มีสิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องทุกคน มนุษย์มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เหมือนกับเป็นของขวัญ กับพวกเราทุกคนเลยก็ได้ และสิ่งสิ่งนี้มีอยู่เฉพาะในมนุษย์เท่านั้น พระเจ้าตรัสสั่งให้อะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆท้องฟ้า แสงแดดพระเจ้าตรัสสั่งให้เกิดขึ้นได้หมดเลย แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับของขวัญแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนอีกด้านหนึ่งของของขวัญนั้นนะคะก็คือพระเจ้ารักเรามากจนให้เรามีอิสระในการเลือก อิสระในการเลือกนี้เองค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังไม่เกิดผลหรือเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เกิดผลได้ วันนี้เราจะเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า และไม่มีความกลัว เราเลือกที่จะฟังพระเจ้าและมีความเชื่อวางใจในพระองค์เราหรือยังหรือวันนี้เรายังจะเลือกที่จะมีความกลัวต่อไปเราเลือกที่จะเชื่อคำโกหกของมารซาตานที่บอกว่าเราจะไม่มีวันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อยู่หรือเปล่า วันนี้เราเลือกที่จะฟังความท้อใจของตัวเองฟังประสบการณ์เลวร้ายในอดีตของตัวเองฟังความผิดหวังฟังความล้มเหลวของตัวเองของคนรอบข้างของข่าวของอ่าข้อความในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามหรือเปล่าหรือสิ่งที่โลกนี้มากำหนดว่าเราจะมีได้เท่าไหนเป็นได้เท่าไหนทำอะไรได้เท่าไหนเท่านั้นเท่านี้หรือเปล่า หรือคนอย่างเราน้ำหน้าอย่างเรามันคู่ควรกับความสุขได้เท่านั้นเท่านี้มีเงินได้เท่านั้นเท่านี้ทำงานได้แบบนั้นแบบนี้ มีคนรักได้หรือมีคนรักไม่ได้สำเร็จได้หรือสำเร็จไม่ได้อยู่หรือเปล่า วันนี้ในพระเจ้าไม่มีขอบเขต ในพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ ในพระเจ้าการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นได้ ในพระเจ้าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ค่ะ วันนี้เราทุกคน อนุญาตตัวเราเองให้มีอิสระในการเลือก ที่จะเดินตาม พระคำของพระเจ้า เดินตามและดำเนินชีวิต แบบชอบธรรมอยู่ในความรักของพระเจ้าแล้วหรือยัง วันนี้เรากลับไปถามตัวเราเองค่ะ หากเราอยากจะเกิดผลแบบที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้แล้ว วันนี้พระเจ้าสั่งแล้วเกิดแน่ ถ้าเราไม่มีอิสระในการเลือกแล้วไปตามมันเอาไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เมื่อเรามีอิสระในการเลือกค่ะ จงเลือกให้ดี ขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องทุกคนนะ เกิดผลทุกด้านในชีวิตที่พี่น้องต้องการ ขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกด้านในแบบที่พี่น้องปรารถนาต้องการ และขอพระเจ้าเสริมกำลังให้พวกเราทุกคน มีอิสระในการเลือกในการอนุญาตตัวเราเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ตามที่เราปรารถนาต้องการ และตามที่พระเจ้าต้องการ เพราะพระเจ้ารักคุณ พระเจ้าต้องการให้ลูกของพระเจ้าทุกคนมีชีวิตที่ดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนได้มาใช้เวลาเรียนรู้พระคำพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันตรงนี้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาสอีได้มาเป็นผู้ถ่ายทอดให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันใช่เลยจิตวิญญาณของเรารู้ว่ามันใช่เลย นี่คือคำตอบ พระเจ้าคือคำตอบ พระเจ้าคือทางออก พระเจ้าคือทางรอด วันนี้เราทุกคนค่ะ ช่วยกันแบ่งปันทางรอดนี้ออกไปเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของผู้อื่นค่ะ วันนี้ยิ่งเราแบ่งปันออกไปเท่าไหร่นะคะ อ่า มันเท่ากับว่าเรากำลังเป็น ลูกของพระเจ้าคนหนึ่งที่เชื่อวางใจในพระเจ้า และชีวิตของเราย่อมเกิดผลดีอย่างแน่นอน ดังนั้นวันนี้นะคะ ขอพี่น้องเชื่อวางใจในความรักของพระเจ้า และพี่น้องจะพบกับความอัศจรรย์ในชีวิตอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไป อย่าลืมนะคะ กลับไปฟังไลฟ์ย้อนหลังได้นะ หรือกลับมาฟังซ้ำๆก็ได้นะคะ แล้วเราจะพบกับ เราจะพบกับการถูกเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในการเรียนรู้พระคำของพระเจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาใช้เวลาด้วยกันในวันนี้ แล้วเราพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไป สวัสดีค่ะ